ตัวตนของงั่งอะครับอาจารย์ที่เราเห็นเครื่องรางทางเสน่ห์เนี่ยปัจจุบันมีเครื่องรางที่เป็นงั่งออกมาเนี่ยอยากรู้ว่างั่งจริงๆเนี่ยเขามีตัวตนไหมครับอาจารย์
ถ้าพูดตามเรื่องของคติความเชื่อแล้วก็ตามศาสตร์สายวิชาในสายที่อาจารย์ได้เรียนได้รู้มานะได้ศึกษามา งั่งเนี่ย จะแบ่งออกเป็น3อย่างตามที่อาจารย์เคยเรียนมานะหนึ่งเอาเรื่องแรกก่อนก็คือ งั่งเนี่ยเกิดจากจิตตเจตพูดเจตพูดก็คือ วิญญาณหรือพลังงานศักดิ์สิทธิ์หรือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นอกเหนือจากเราไปเป็นดวงจิตเจตพูดที่มีฤทธิ์มากมีพลังงานมาก
ครับ
มานิมิตให้ครูบาอาจารย์ ท่านได้เห็น
อืม
เมื่อท่านได้เห็นแล้วท่านจึงจับเอารูปกายรูปนะรูปกายขึ้นมากำหนดรูปกายขึ้นมาแล้วนำมาปั้นเป็นองค์เคารพบูชาเป็นงั่งนะเป็นงั่งเป็นองค์เคารพบูชา แล้วนำมาประจุหรือยกไว้สักการะบูชาตามศาสตร์สายวิชาเพราะว่า
ครับ
งั่งนั้นให้คุณด้านเมตตามหาเสน่ห์หรือด้านตามที่ท่านปรารถนาแล้วพึงเอามาสงเคราะห์อนุเคราะห์สิทธิผู้เดือดร้อน จึงได้มีการบูชาเป็นลำดับลำดับมาอันนั้นคืออีกในสายหนึ่งสายหนึ่งก็คือเป็น
ครับ
ตำนานว่าท่านเนี่ยเป็นเพชรพญาธร
อืม
เป็นเพชรพญาธรเป็นเพชรพญาธรหรือเป็นคนทันเป็นพญาธรที่ทรงฤทธิ์เป็นผู้รู้มนต์มากเป็นผู้เก่งแตกฉานด้านเชี่ยวชาญด้านกสิณไฟที่ตาแดงนี่นะ
ครับ
เชี่ยวชาญด้านกสิณไฟ แล้วก็เป็นผู้ที่พึง สงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้เดือดร้อน
ครับ
สงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้เดือดร้อนตามวาระนั้นๆที่คนพึงปรารถนา
ครับ
โดยอาศัย โดยอยู่บน ไม่เกินแรงกรรมของแต่ละคน
อืมอืมครับ
ท่านก็ช่วยดลบันดาลแล้ว มีการสงเคราะห์อนุเคราะห์คนไปเรื่อยจนมีผู้เคารพบูชาแล้วปั้นรูปสักการะท่านขึ้นมา
อืม
อีกนัยยะหนึ่งส่วนอีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นฤาษีผู้ทรงฌาน
อืม
ผู้ทรงฌานแล้วก็ เป็นสนุสิทธิ์แห่งองค์ผู้บูชาองค์พระศิวะนะ
ครับ
จึงได้นำรูปเคารพพระศิวะเนี่ยเป็นศิวลึงเนี่ยมาเผยแพร่ให้คนมาสักการะบูชา
อืม
โดยคนที่บูชาก็เลยจำรูปนามของท่านก็ดีรูปองค์เคารพที่ท่านบูชาก็ดีเป็นศิวลึงเนี่ยขึ้นมาก็เลยมีการบูชาแล้วปั้นรูปเคารพของท่านเนี่ยจึงเป็นเกศม้วนนะที่เป็นเกศม้วนเนี่ยเหมือนกับม้วนผมของโยคีของฤาษีเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม
นี่แหละเขาเรียกว่าฤาษีงั่ง
อืม
ฤาษีงั่งจึงมีการเคารพบูชากันสืบมา
แสดงว่าจริงๆเราไม่ได้เกิดจากแบบว่าสร้างขึ้นมามั่วๆจริงพูดง่ายๆคือแต่ละ ความเชื่อแต่ละตำราเนี่ยเขาจะมีตัวตนของเขาอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
มีตัวตนของแต่ละสายแต่ละความเชื่อ
มีดวงจิตใช่ไหมครับ
เป็นตัวตนที่ครูบาอาจารย์ รุ่นเก่าๆหรือบรรพชนเนี่ยท่านได้เคารพสืบกันมา
ครับ
จนได้ปั้นตามส่วนเรื่องรูปลักษณ์ต่างๆที่ออกมาก็ มันก็หนึ่งจินตนาการสองศิลปะของแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นพึงจะปั้นมา
อืม อืม ครับ
แต่อยู่บนในรูปลักษณะเดียวกันก็คือเป็นรูปผู้ทรงศีลใช่ไหมเป็นรูปนั่งสมาธิเป็นรูปผู้ทรงนั่งสมาธินั่งตบะ
ครับ อาๆๆครับ
ผมม้วนบ้างผม กอดเอียงซ้ายเอียงขวาผมตรงบ้างบ้างก็เป็น
อาๆ
ทรงจักรพรรดิทรงเครื่อง
อาๆครับ
ตามที่จินตนาการของแต่ละคนแต่ทั้งนั้นนี้รูปลักษณ์ที่ขาดไม่ได้คือตาปูนตาแดง
อืม
ตาแดงลักษณะเป็นเครื่องหมายแห่งผู้ทรงไว้ซึ่งกสิณไฟ
ครับ
เพราะคำว่าตาแดงเนี่ยท่านเป็นกสิณเพราะว่างั่งนี่เป็นผู้ชาญกสิณมาก
ครับ
เป็นผู้ชาญด้านพระเวทด้านกสิณมาก
ครับ
เออเป็นเช่นนั้น
อืมครับแสดงพูดง่ายๆคือท่านก็มีตัวตนของท่านไม่ใช่ว่าจินตนาการอย่างเดียวมีดวงจิตของท่านมีเป็นแรงครูในโลกทิพย์อย่างหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ครับเป็น มีดวงจิต มีตัวตนนะเพราะว่าอย่างอาจารย์สัมผัสมาก็ดีอย่างสายครูบาอาจารย์
ครับ
ท่านเล่าสืบทอดต่อกันมาก็ดีครับก็เป็นมีตัวตนอยู่มีตัวตนอยู่จริงมีเจตจิตอยู่จริง จิตวิญญาณของท่านที่เป็นอยู่ในยานทิพย์นะท่านมีจริง
อืม ครับอืมครับผม